สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีกรกฎ ดาวพระเสาร์ย้ายในวันที่ 1 มีนาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ จะไปอยู่ในคำว่ามรณะในพื้นดวงของคุณนะคะ ต้องบอกว่าคำว่ามรณะเนี่ยความหมายกลางนะคะ มรณะนะคะ แปลว่า ความตายนะคะแต่ก่อนจะถึงความตายมันจะต้องมีการเกิดก่อนนะ เกิดเติบโตแล้วแก่แล้วเจ็บแล้วถึงจะตาย นี่คือเซอร์เคิลของมันนะคะ ทีนี้ถ้าดาวเสาร์เนี่ยนะคะ เป็นเรื่องของความทุกข์ค่ะ ปรัชญาโหราศาสตร์นะคะ โทษทุกข์ให้ทายเสาร์นะคะ มันมรณะมันหมดไป ก็แสดงว่าในช่วง 2 ปีครึ่งนี้นะ ความเหนื่อยความหนักความทุกข์นะคะ ความเครียดความอึดอัดใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมาจากเรื่องของหุ้นส่วน เรื่องจากคู่ค้านะคะ หรือเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บอะไรบางอย่างของเรานะ หรือเรื่องเกี่ยวกับคุณแม่นะคะ ที่เกิดความทุกข์ความอึดอัดใจนะ มันจะเกิดขึ้นในช่วงเวลาแรกแล้ว ก็จะค่อยๆเบาลงหรือเสื่อมไปหรือตายไปหรือหมดไปนั่นเองนะ ถ้าคุณมีความทุกข์เครียดกับคู่นะ สมมติว่าคบกันมานะคะ แล้วก็ ไม่จากเป็นก็จากตายนะ มันก็อาจจะรู้สึกว่ามันขาดความมั่นคงเป็นปึกแผ่น มันรู้สึกมันเศร้ามันทุกข์นะคะ แต่ทุกข์นี้จะอยู่กับคุณไม่นานค่ะ เดี๋ยวคุณก็จะ handle ได้นะ เดี๋ยวมันก็จะค่อยๆจางหรือหายไปนะคะ อันนี้คือเรื่องของความทุกข์ใจนะคะ ที่จะเกิดขึ้นแล้ว ดับไปนะ แล้วก็เน้นในเรื่องของคู่ครองหุ้นส่วน ดาวเสาร์ยังแทนเรื่องของคุณแม่ได้ด้วยนะ ถ้าเกิดว่าคนไหนนะคะ คุณแม่นะอายุมาก อันนี้ก็ต้องระวังว่าท่านอาจจะเกิดโรคภัยไข้เจ็บก็ได้ หรือคุณแม่เราอาจจะอยู่ไกลกันไปจากเรานะ ไม่เราเดินทางออกไปไกลจากท่าน ท่านก็อาจจะไปไกลจากเราก็ได้นะ อาจจะอยู่กันคนละที่ เราอาจจะต้องไปเรียนไปทำงานที่อื่นก็ได้นะ ในช่วงเวลานี้ ถ้าพูดถึงเรื่องของโรคนะคะ คุณจะต้องระวังว่าดาวเสาร์เนี่ยนะคะ จะเสื่อมลง อวัยวะที่เกี่ยวข้องกับดาวเสาร์เนี่ยจะเสื่อม เสาร์คืออะไรนะ เรื่องของโรคเครียดนะ คุณอาจจะมีความเครียดสูงก่อนหน้านี้นะ เพราะว่าดาวเสาร์เล็งลัคนามา2ปีครึ่งนะ ปัญหาเรื่องวุ่นวายอะไรต่างๆนานานะ ทำให้มันอาจจะถึงจุดพีคนะคะ ณ ช่วง2ปีครึ่งนี้ที่ว่าคุณรู้สึกว่าความอดทนคุณน่ะมันน้อยลงนะ หรือมันมีเรื่องของความเครียดสะสมมาตั้งแต่2ปีครึ่งที่แล้ว ก็เลยทำให้เกิดผลกระทบนะ ในเรื่องของโรคเครียด โรคซึมเศร้าได้นะ ใน2ปีครึ่งนี้ รวมถึงนะ เรื่องของ กระดูกนะคะ กระดูกเปราะกระดูกพรุนนะ อาจจะเกิดขึ้นได้ในช่วงเวลานี้นะ เวลาเดินเหินอะไรอยู่ดีๆก็หกล้มแล้ว อ้าว กระดูกหักทำไมมันง่ายจังเลย มันก็จะเกิดขึ้นได้ แขนหักขาหัก บางทีแบบล้มนิดหน่อยก็อาจจะแบบทำให้กระดูกเปราะ ตรงนี้เราสามารถกินแคลเซียมเสริมได้นะ หรือว่าเป็นเรื่องของเม็ดเลือดขาวนะคะ ดาวเสาร์อ่ะ ถ้าในทางโหราศาสตร์คือทหารนะ ทหารคือรั้วของชาตินะ เม็ดเลือดขาวคือรั้วของชาติเหมือนกัน รั้วของร่างกายคือช่วยมีหน้าที่ช่วยนะคะ ปกปักนะ ก็คือ ช่วยกำจัดนะในเชื้อโรคต่างๆในร่างกายของเราก็จะอ่อนแออ่อนแรงนะ ภูมิคุ้มกันนะอาจจะอ่อนแรงนะคะหรือเรื่องของเม็ดเลือดขาวอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะในช่วง2ปีครึ่งนี้อันนี้เป็นความหมายกลางเหมือนกับว่า ทุกคนอาจจะเกิดเรื่องนี้แต่แต่ละคนที่มีดาวสัมพันธ์หมายถึงว่าในพื้นดวงชะตามีดวงดาวอะไรบ้างลอยในราศีกุมนะคะก็จะทำให้เรื่องราวอ่ะมันก็จะมี layer ที่แตกต่างกันออกไปเพิ่มเติมนะคะถ้าคุณไม่มีดาวนะก็ถือว่าคำทำนายพยากรณ์เมื่อสักครู่นะก็คือเป็นเรื่องของคุณนะคะแต่ถ้าเกิดว่าคุณมีดาวร่วมอีกนะคะอย่างดาวอาทิตย์นะคะคุณมีดาวอาทิตย์อยู่ที่ในช่องมรณะ นะคะ แล้วนะคะก็เลยมองว่าคนกลุ่มนี้ต้องบอกว่าอาทิตย์กับดาวเสาร์เป็นดาวธาตุไฟนะ อาทิตย์เนี่ยเป็นไฟบนบกนะคะก็คือแสงสว่างพระอาทิตย์เสาร์คือไฟลาวาไฟใต้ดินคุณมีไฟถึง2ดวงนะในช่วง2ปีครึ่งนี้ในมือของคุณนะคะแสดงว่าไฟของคุณ2ดวงนี้มันจะโชติช่วงมากๆในช่วงเวลาแรกนะเพราะว่ามรณะแปลว่ามันมีแล้วมันก็จะดับลงมันมีแล้วก็จะเสื่อมลงนะถ้าเกิดคุณอยากจะทำอะไรนะคะอาจจะเป็นการร่วมทุนนะกันกับเรื่องของหุ้นส่วนคู่ครองนะหรือเรื่องเกี่ยวข้องกับเรื่องของเงินเงินทองทองอะไรบางอย่างที่ทำร่วมกันเนี่ยหรือที่มันยังคงค้างอยู่เนี่ยนะคะกับหุ้นส่วนหรือคู่ครองของคุณนะคะหรือคุณมีไฟที่จะทำอะไรบางอย่างอ่ะขึ้นมานะคะมันจะมีแบบในช่วงเวลาเนี้ยแบบรุนแรงนะคะแล้วมันจะค่อยๆเสื่อมลงนะระยะเวลาของท่านคือ2ปีครึ่งนะดังนั้นในช่วงเวลาเนี้ยก็มองว่าเป็นช่วงเด่นมากๆนะที่คุณจะทำอะไรบางอย่างนะมีไฟนะก็ ลุยเลยนะคะแต่ก็จะต้องระวังนะคะว่ามันอาจจะไม่แน่นอนกันกับคุณนะมันอาจจะเสื่อมลงก็ได้นะในช่วงท้ายนะอาจจะเป็น ปีครึ่งหน้าหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะทีนี้ถ้าพูดถึงเรื่อง ของดาวเสาร์กับดาวอาทิตย์เนี่ยนะต้องระวังในเรื่องของโรคสโตรกนะเส้นเลือดแตกหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะอาทิตย์คือเส้นเลือดค่ะดาวเสาร์นะมันก็คือเรื่องของความเครียดนะคะแล้วก็เป็นธาตุไฟอันนี้ต้องระวังในเรื่องของโรคนี้ถ้าเกิดคุณมีเกี่ยวกับความดัน หัวใจอยู่แล้วอันนี้จะต้องระวังเป็นพิเศษนะคะถ้าเกิดว่าคุณมีดาวจันทร์นะคะลอยอยู่ในคำว่ามรณะนะพื้นเพเดิมอ่ะดาวจันทร์เป็นพินทุบาทนะก็คืออาจจะไม่ค่อยมีคนมาดูแลเรานะมีครอบครัวก็อาจจะห่างไกลกันพ่อแม่คุณแม่อาจจะไม่ได้ดูแลเราเพราะท่านไกลหรือท่านป่วยมีเมียก็อาจจะไม่ได้อยู่ด้วยกันหรือแบบห่างไกลกันเรื่องครอบครัวมันเป็นอะไรที่ไม่จีรังสำหรับเรานะคะอันนี้คือพื้นดวงพอดาวเสาร์มาอีกนะคะคุณก็จะเริ่มรู้สึกว่ามันยิ่งอึดอัดขึ้นมาใหญ่นะอึดอัดขึ้นมาใหญ่นะเพราะว่าดาวเสาร์ก็จะมาทำร้ายดาวจันทร์นี่แหละนะคะทำให้มันมีความเครียดเหมือนถูกกดดัน คุณอาจจะยิ่งอึดอัดกับคนใกล้ชิดคู่ครองหุ้นส่วนหรือครอบครัวนะคะแต่ความอึดอัดใจนี้มันจะเป็นแค่ช่วงแรก นะคะ พอผ่านปีนี้ไปคุณจะเริ่มรู้สึกว่าคุณ handle อะไรบางอย่างได้นะคะคุณก็จะเริ่มแบบว่า กดดันตัวเองน้อยลงนะคะอันนี้ก็เลยมองว่าดีนะคะถ้าดีในระยะยาวนะถ้าคุณอดทนไปได้นะแต่ช่วงแรกต้องอึดอัดนิดนึงนะคะแล้วก็อันนี้อาจจะต้องระวังเรื่องของสุขภาพของคุณแม่นะคะเพราะว่าดาวจันทร์แปลว่าคุณแม่ด้วยนะในช่วง2ปีครึ่งนี้นะคะท่านอาจจะมีปัญหาเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บเกิดขึ้นได้ต่อไปนะคะเป็นดาวอังคารนะคะถ้าคุณมีดาวอังคารลอยอยู่ที่มรณะอันนี้ก็เป็นเกณฑ์พินทุบาทอีกตามหลักโหราศาสตร์อังคารมรณะแปลว่าอังคารคือเรื่องของการขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวนะคะมันมรณะแสดงว่ามันมีแค่ช่วงเวลาหนึ่งแล้วมันก็แบบว่า หายไปเหมือนเวลาคุณทำงานคุณจะอาจจะแบบขยันแค่ช่วงแรกหรือมีความรู้สึกกระตือรือร้นแค่ช่วงแรกหรือโอกาสในการหางานความคล่องตัวของเรามันทำไมมันมีแค่ช่วงเวลาหนึ่งอ่ะมันไม่จีรังยั่งยืนสมมติขยันเท่าคนอื่นน่ะแต่คนอื่นจะได้ตลอดไปแต่เราได้แค่ช่วงเวลาหนึ่งอย่างนี้เป็นต้นนะคะอังคารคือเรื่องของการขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวนะคะ พอมาเจอดาวเสาร์เนี่ยต้องบอกเลยว่าอันนี้เป็นดาวคู่ศัตรูกันนะเป็นดาวแบบโอ้โห คือดาวอังคารก็ตำรวจดาวเสาร์ก็ทหารน่ะถือปืนเล็งกันนะคะมันเป็นเรื่องของความขัดแย้งนะคะต้องระวังความขัดแย้งในที่ทำงานระวังความขัดแย้งกับลูกค้าระวังความขัดแย้งจะเกิดขึ้นกับลูกน้องหรือว่าหุ้นส่วนคู่ครองนะคะมันสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับเรื่องของการงานลูกน้องและ ลูกค้านะคะเอาเป็นว่ามันมีเรื่องของความขัดแย้งตรงนี้เกิดขึ้นแล้วมันจะแตกหักนะเพราะว่าเลข7เลข3เป็นดาวบาปเคราะห์เป็นดาวที่ บาปเคราะห์แปลว่าผู้ชายอ่ะนะคะคือเขาพร้อมลุยไงเขาพร้อมบวกอ่ะมันไม่เหมือนผู้หญิงว่างอนแล้วก็เดินหายไปไม่ใช่นะคะเป็นการแบบตาต่อตาฟันต่อฟันมีความแรงคุณอาจจะเปลี่ยนหุ้นส่วนคุณอาจจะแบบเปลี่ยนแปลงเรื่องอะไรบางอย่างเลยคู่ครองหุ้นส่วนแตกหักมีผลกับเรื่องของลูกหลานบริวารอันเนี้ยนะมันเป็นเรื่องของการแตกหักนะคะแต่นะคะจะเกิดขึ้นนะคะแค่ช่วงเวลาหนึ่งนะคะก็คือในช่วงปีนี้นะมองว่ามันจะชัดเจน นะคะแล้วคุณก็จะรู้สึกว่าคุณ handle ได้แล้วกันนะคะหรือรู้สึกว่ามันพังกันไปหมดแล้วมันก็เลยไม่รู้จะมีอะไรจะต้องมาแบบลุกขึ้นมาต่อสู้กันอีกนะคะถ้าอย่างนั้นก็มองว่าคุณจะต้องใจเย็นๆนะถ้ามันมีปัญหาเกี่ยวข้องกับเรื่องของการความขัดแย้งที่คุณมีทรายแล้วว่ามันจะเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องลูกค้าเรื่องคู่ครองหรือหุ้นส่วนของคุณถ้ามันมีทรายมาแล้วอ่ะมันจะไปในทางแรงมากกว่าทางเบาทางซอฟต์นะคะถ้ามันหยุดได้ที่ตัวเราอ่ะความรุนแรงนั้นนะคะก็จะลดน้อยลงจากการกระทำของตัวเรานะคะ ถ้าเป็นจุดที่จะต้องเฝ้าระวังนะในช่วง2ปีครึ่งนี้เรื่องของความแตกเช่นฟันแตกกระดูกแตกระบบลมหายใจอาจจะมีปัญหานะคะเรื่องของไซนัสเรื่องของกระดูกก้นกบข้อต่ออะไรพวกนี้นะคะมองว่าจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะบางที ก็เรียกว่าซุ่มซ่ามเดินชนนู่นชนนี่นะคะหรือแบบมีปัญหาเรื่องเครื่องเพศนี่ก็ระวังเหมือนกันนะอาจจะต้องมีการผ่าเจาะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ถ้าเกิดคนที่ฟังอยู่เป็น LGBTQ ก็ไม่แน่นะเป็นช่วงเวลาแบบเราสามารถทำการผ่าตัดแปลงเพศก็ได้นะในช่วงเวลานี้ ต่อไปนะคะถ้าคุณมีดาวพุธนะอยู่ในคำว่ามรณะนะแสดงว่าพื้นดวงคุณเป็นคนคุยไม่เก่งนะคะไม่ชอบแบบว่า พุธคือปากอะปากภาษาอะมันนะคะอาจจะไม่ค่อยคุยอะไรกันกับใครเวลาคุยทีก็นานๆคุยทีนึงนะหรืออาจจะเป็นเก่งเรื่องของการสื่อสารกับต่างชาติต่างศาสนาต่างภาษานี่คือพื้นดวงพอดาวเสาร์มานี่นะคะอันนี้เรียกว่าดาวคู่สมพลดีนะแต่ดีในช่วงแรกนะคะแปลว่านะคะในช่วงปีนี้ละกันนะคะมันก็จะมีความโดดเด่นในเรื่องของผลประโยชน์อะไรบางอย่างคุณอาจจะได้หุ้นส่วนคู่ค้าจากต่างประเทศนะได้สังคมอะไรใหม่ๆนะจากที่ใหม่ๆนะหรืออาจจะเด่นเรื่องของงานต่างประเทศเด่นเรื่องของการเดินทางเด่นในเรื่องของธุรกิจการค้าเรื่องของโลกออนไลน์ต่างชาติต่างศาสนาต่างภาษาอะไรอย่างเงี้ยหรือในพื้นที่ใหม่นะคะ ก็เลยมองว่าดีนะเพราะฉะนั้น เรานะถ้าเกิดเราจะโฟกัสว่าเราอยากจะขายออกไปนะคะหรืออยากร่วมหุ้นร่วมทุนกับใครที่เป็น ต่างชาติต่างภาษานะให้ทำเลยอันนี้ดีมากๆนะคะก็ ต้องทำในแนวนี้นะเพราะมรณะคือต่างชาติออนไลน์นะคะหรือเข้าไปสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับเรื่องของการแก้ไขอะไรบางอย่างถ้าทำแนวนี้คือดีนะแต่ถ้าเกิดไม่ได้ทำแนวนี้คุณยังทำธุรกิจแบบรูปแบบเดิมๆหุ้นส่วนคนเดิมๆเพื่อนฝูงกลุ่มเดิมๆลูกค้ากลุ่มเดิมๆสังคมเดิมๆนะคะ ผลประโยชน์ที่คุณเคยได้นะคะ at the end นะคะมันจะ น้อยลง นะคะ at the end คืออาจจะเป็นปีหน้ามันจะน้อยลงไม่เป็นไปอย่างที่เราตั้งใจเพราะว่า มันตกคำว่ามรณะนะผลประโยชน์ตกมรณะแต่ถ้าเกิดคุณทำต่างชาติต่างภาษาต่างแดนแก้ปัญหา หรือพื้นที่ใหม่อันนี้โอเค ต่อไปนะคะถ้าคุณมีดาวพฤหัสลอยอยู่นะในคำว่ามรณะเนี่ยตามพื้นดวงเดิมเป็นพินทุบาทนะคนนี้ผู้ใหญ่มักไม่รักคนนี้ผู้ใหญ่มักไม่แคร์ไม่ค่อยสนับสนุนส่งเสริมเราหรือใครที่เคยรักเคยเอ็นดูเราก็ต้องห่างต้องไกลไปจากเราต้องป่วยต้องเจ็บไม่ได้อยู่ใกล้กันไม่มีผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำชูแหละในพื้นดวงนะคะพอดาวเสาร์มานะคะ ก็นะคะจะทำให้นะคะ เสาร์กับพฤหัสเนี่ยเป็นคู่ศัตรูนะแสดงว่ามันจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างในพื้นดวงของคุณบางทีคุณอาจจะ เปลี่ยนเจ้านายเปลี่ยนหุ้นส่วนนะคะหรือ คนที่เคยแบบว่าอุปถัมภ์ดูแลคุณนะคะอาจจะแบบ มีความรู้สึกแปลกแยกหรือว่าไม่ส่งเสริมเรานะคะแล้วแบบว่าทำให้เราต้องแบบปรับปรุงเปลี่ยนตัวเองอะไรอย่างเงี้ยคือปกติก็ไม่ได้ส่งเสริมอยู่แล้วครั้งนี้ก็ยังมาแบบว่า ให้ฉันเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่เปลี่ยนนั่นอะไรอีกอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือคนใกล้ชิดเราอาจจะมีเรื่องของความเจ็บไข้ได้ป่วยก็ได้นะคุณพ่อคุณแม่อาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยในช่วงเวลานี้ทำให้เรารู้สึกว่าจากเดิมก็ท่านก็ไม่ค่อยดูแลแล้วนะ ปัจจุบันท่านก็ยังมาเจ็บไข้ได้ป่วยเราก็ต้องไปดูแลอีกมันจะมีความรู้สึกแบบ อึดอัดใจมีความรู้สึกว่ามันจะต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างนะคะในช่วงเวลานี้นะคะแต่มองว่านะคะความเหนื่อยลำบากหรืออะไรอย่างเงี้ยที่คุณผ่านมานะคะเดี๋ยวปีหน้ามันก็จะดีขึ้นนะเพราะว่า75เนี่ยคือดาวคู่ศัตรูมันจะมรณะแปลว่าเดี๋ยวมันก็จะค่อยๆเสื่อมใครเป็นศัตรูกับเรานะคะ ก็ค่อยๆแพ้ภัยตัวเองนะอุปสรรคปัญหาที่มันเกิดขึ้นเรื่องของการปรับปรุงปรับเปลี่ยนนะเรื่องของการ เรื่องของหนี้สินหรือเรื่องของศัตรูอะไรอย่างเงี้ยมันจะแบบทำให้เราต้องแบบคอยปรับปรุงปรับเปลี่ยนตัวเองตลอดเวลานะคะเดี๋ยวสักพักหนึ่งนะคะปีหน้าคุณก็จะเริ่มรู้สึกว่ามันเข้าที่เข้าทางแล้วนะคะมันโอเคนะคะเข้าที่เข้าทางก็คือเขาอาจจะไปจากคุณเลยก็ได้นะคะก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้อึดอัดใจแล้วหรือเข้าที่เข้าทางก็คือเราปรับเนื้อปรับตัวอะไรบางอย่างได้นะอันนี้ก็คือมองว่าอาจจะมีอุปสรรคในช่วงแรกและช่วงหลังจะดีขึ้นนะคะต่อไปนะคะถ้าเกิดว่าคุณมีดาวศุกร์ลอยอยู่ในคำว่ามรณะเนี่ยนะคะดาวศุกร์ของคุณเข้มแข็งมากๆนะคะศุกร์แปลว่ากิเลสเรื่องของเงินทองเรื่องของความสวยงามเรื่องของความรักในพื้นดวงอ่ะมีแล้วก็จะหมดไปมีแล้วก็จะเสื่อมลงนะคะรักกันวันนี้จาก10มาเหลือ0ไม่ต้องรักกันวันนี้จาก8เพราะอุจจาวิราชยังไม่ถึง10 8 8จะมา0นะคะยิ่งรักยิ่งรักยิ่งรักน้อยลงยิ่งมีเงินยิ่งมีเงินน้อยลง อย่างเงี้ยยิ่งมีความอยากความอยากก็ลดน้อยลงตามเวลาตามวัย ตามสถานการณ์นะคะอันนี้คือพื้นดวงนะแต่มีความรักมีเงินที่ดีไหมใช่แต่มันก็จะลดน้อยลงพอดาวเสาร์มากระทบนะคะดาวศุกร์ไม่ชอบดาวเสาร์ค่ะเป็นเรื่องของความทุกข์ใจเน้นหนักเลยนะคะเรื่องของความรักนะความรักเรื่องของครอบครัว นะคะเรื่องของคู่ครองอะไรอย่างเงี้ยมันแบบมันทุกข์จังเลยนะคะอาจจะแบบทุกข์เพราะว่าเขาเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายนะทุกข์เพราะว่าอาจจะมีปัญหาภายในครอบครัวอะไรบางอย่างนะทุกข์เพราะอาจจะเกิดเรื่องของปัญหาทางทรัพย์สินอะไรบางอย่างก็ได้นะมันมีความทุกข์ใจแล้วก็จะเป็นทุกข์แบบทุกข์มากอะนะคะ ใครยังไม่มีรักในช่วงเวลานี้ไม่ควรมีนะเพราะคุณจะทุกข์มากนะคะถ้าคุณรับได้ความทุกข์นี้ก็จะจางหายไปหมายความว่าคุณก็อาจจะเลิกลากันกับเขาก็ได้นะคะเดินกันคนละทางมันก็เลยไม่มีทุกข์ก็ได้นะหรือคุณทำใจได้ปล่อยวางได้คุณก็เลยหายทุกข์นะแต่มองว่ากลุ่มนี้นะคะก็จะเกิดความทุกข์ใจในเรื่องของคู่ครองบ้านและครอบครัวแล้วกันนะในช่วง2 ปีครึ่งนี้นะคะ ถ้าเกิดคุณมีดาวเสาร์ในคำว่ามรณะในพื้นดวงแสดงว่าเสาร์ตัวนี้จะจรมาเจอดาวเสาร์ก็จะทำกระตุ้นให้เกิดเรื่องของดาวเสาร์ในพื้นดวงเดิมเหมือนเดิมนะคะเสาร์มรณะแปลว่าชีวิตเกิดมานะคะ ความเหนื่อยหนักมีแค่ช่วงแรกแล้วก็ไม่เหนื่อยแล้ว แต่อาจจะหมายความว่าคุณมีความเป็นปึกแผ่นในช่วงแรกก็ได้นะคะ แล้วความเป็นปึกแผ่นของคุณก็ค่อยๆจางหายไปตามกาลเวลาอย่างเงี้ยค่ะนะคะ พอดาวเสาร์มาเจอดาวเสาร์นี้หนึ่งคือคุณจะต้องระวังสุขภาพของคุณแม่นะคะ เพราะเสาร์คือแม่นะคะสุขภาพคุณแม่จะไม่แข็งแรงนะคะ หรือนะคะเรื่องของความเป็นปึกแผ่นถ้าเกิดว่าคุณอยู่ในช่วง แบบมีครอบครัวสร้างเนื้อสร้างตัวแล้วอ่ะคุณก็อาจจะมีความเป็นปึกแผ่นมาก่อนหน้านี้แล้ว มันอาจจะน้อยลงนะความเป็นปึกแผ่นของเรานะแต่ทุกข์เราก็น้อยลงด้วยนะเพราะว่าบางทีจากที่เคยทำงานเป็นเจ้าของอย่างเงี้ยกลับมาแบบว่าทำงานเป็นลูกน้อง ความเครียดเราอาจจะน้อยลงก็ได้ แต่ความเป็นปึกแผ่นเราก็จะน้อยลงด้วยเช่นเดียวกัน อารมณ์มันจะประมาณนี้นะคะว่า เหรียญมีสองด้านไงปึกแผ่นน้อยลงเครียดน้อยลง นะใน2 ปีครึ่งนี้ ถ้าเกิดว่าคุณมีดาวราหูลอยอยู่ในคำว่ามรณะเนี่ยนะคะ อันนี้เรียกว่าดาวคู่มิตรใหญ่เลยนะ คุณจะยิ่งใหญ่เติบโต ถ้าคุณ เน้นเลยคุณควรจะไปทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับต่างแดนต่างชาตินะคะ ต่างประเทศนะคะ คุณ จะได้จับงานใหญ่เลยกับต่างชาตินะคะ หรืองานที่เกี่ยวข้องกับมรณะการแบบ ทำจากของเก่า เป็นของใหม่อย่างเงี้ยแก้ไขอะค่ะหรือว่าคุณอาจจะมีหุ้นส่วนต่างประเทศนะคะแล้วก็มาช่วยกันร่วมทุนอะไรบางอย่างทำให้คุณแบบเกิดแบบยิ่งใหญ่มากๆอ่ะ78นี่มันเป็นแบบอะไรที่นานๆจะมาเจอกันทีนะยิ่งใหญ่แบบ คือเจ้าพ่อเจ้าแม่เลยอ่ะไม่ใช่แบบธรรมดาธรรมดาคือแบบคนรู้จักอ่ะแบบ นะคะมีชื่อเสียงโดดเด่นแต่ต้องทำต่างประเทศนะคะหรือการแก้ไขปัญหาอะไรบางอย่างแบบเนี้ยนะคะไม่เช่นนั้นแล้วนะคะกลายเป็นว่าความยิ่งใหญ่ของคุณจะน้อยลง คุณจะดังช่วงแรกเหมือนพลุอ่ะแล้วคุณก็จะค่อยๆจางลงงานที่คุณจะได้จับงานใหญ่มันจะเหมือนพลุขึ้นเลยนะคะแล้วมันก็จะจางลงนะคะก็เลือกทำให้ถูกนะคะตามความหมายของดาว ทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณมีดาวเกตนะคะลอยอยู่ในคำว่ามรณะดาวเกตดวงนี้แข็งแรงนะดาวเกตเป็นมหาอุด เป็นตำแหน่งที่สูงที่สุดของดาวเกตที่แปลว่าเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไอเดีย creativity innovation ออนไลน์ต่างชาติต่างศาสนาต่างภาษาอันนี้คือดาวเกตหมดเลยในพื้นดวงอยู่ในคำว่ามรณะนะคะก็แสดงว่าถ้าเกิดคุณทำงานอะไรกับคนต่างชาติอะนวัตกรรมดีไซน์ไอเดียนะคะพวกนี้ดีหมดเลยนะดีหมดเลยนะแล้วดาวเกตก็จะมาช่วยคุณเวลาที่คุณจะมีเคราะห์ภัยก็จะมีดาวเกตมาคอยช่วยนะแต่ถ้าไม่อย่างนั้นแล้วถ้าเกิดคุณยังทำรูปแบบเดิมๆนะมองว่านะ คุณจะเครียดหนักอะ เพราะดาวเกตจะเสริมดาวเสาร์เกตคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไงท่านก็จะช่วยไงดาวไหนมาฉันช่วยฉันช่วยฉันเสกให้บังเอิญดาวเสาร์มาที่แปลว่าเหนื่อยหนักทุกข์ คุณจะเหนื่อยหนักทุกข์กับคู่ครองหุ้นส่วนฉันช่วยอยากเหนื่อยใช่ไหมอยากทุกข์ใช่ไหมได้เลยเดี๋ยวฉันก็จะทำให้คุณรู้สึกว่าเหนื่อยหนักทุกข์มากไปกว่าเดิมอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกว่า คุณกำลังทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับต่างชาติโดยมีหุ้นส่วน ออนไลน์หรือทำอะไรแบบกิจการใหม่ที่อยู่ในพื้นที่ใหม่อ่ะคือมันจะต้องจบจากจุดเดิมอ่ะ นะคะทำรูปแบบเดิมไม่ได้นะคะอันนี้ดีนะคะทำให้นะดาวเกตก็จะมาส่งเสริมดาวเสาร์ไปว่า แกจะมีความเป็นปึกแผ่นนะแต่ต้องอดทนนิดนึงนะต้องอึดหน่อยนะ ต้องอึดต้องลุยนะอะไรอย่างเงี้ยถ้าอยากมั่นคงอยากเป็นปึกแผ่นอารมณ์ประมาณนี้นะคะแต่ว่าความทุกข์ความเหนื่อยพวกนี้นะมันก็จะเป็นแค่ช่วงปีนี้เหมือนเวลาคุณลงทุนคุณต้องทุ่มอะไรอ่ะคุณต้องทุ่มไปแบบ เต็มที่อ่ะนะคะเพื่อความเป็นปึกแผ่นเหมือนเรามีที่100 ไร่อ่ะแต่เรารู้สึกว่าเหนื่อยทำแค่10 ไร่ก็พอแต่มี100 ไร่ไงทำไมไม่เหนื่อยอีกหน่อยล่ะพอคุณทำ100 ไร่คุณก็จะได้ผลผลิตมากกว่าอีก10 เท่านะ อารมณ์ประมาณนี้นะคะแต่ต้องเปลี่ยนนะต้องเปลี่ยนถ้าไม่เปลี่ยนคือคุณจะทุกข์มากเรื่องคู่ครองหรือหุ้นส่วนของคุณนะคะหรืออาจจะทุกข์เรื่องของผู้ใหญ่ที่เป็นที่พึ่งก็คือคุณแม่ก็ได้นะดาวเสาร์ก็คือคุณแม่อยู่ดีนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณมีดาวมฤตยูลอยอยู่ในคำว่ามรณะเนี่ยนะคะ แสดงว่า มฤตยูเนี่ยนะไม่ได้ไปทำร้ายตัวคุณนะมฤตยูคือความตายความเจ็บความป่วยความอาเพศนะถ้าสัมพันธ์ถึงดวงชะตานี้ต้องระวังว่าท่านก็จะมาส่งกระแสและให้เราเกิดเรื่องของความทุกข์ใจความเจ็บความป่วยความตายหรือไปเกี่ยวข้องกับเรื่องต่างๆเหล่านี้พอท่านโคจรไปอยู่ในคำว่ามรณะท่านไม่เจอเรานะ ความอาเพศเนี่ยไม่เจอเรานะในพื้นดวงแต่จะไปเจอดาวเสาร์ไงเพราะดาวเสาร์เนี่ยโคจรมาสัมพันธ์ใน2 ปีครึ่งนี้ดาวเสาร์เนี่ยนะคะคือคุณแม่จะป่วยอีกแล้วนะคะกลุ่มนี้ก็ต้องระวังนะหรือคู่ครองหรือหุ้นส่วนของเรานะคะ จะทุกข์จะนำความทุกข์นะหรือเขาจะทุกข์มากนะคะเช่น มันมีปัญหามาก่อนหน้านี้เรื่องคู่ครองเราอะนะคะสุดท้ายนะเลิกกันไปเขาก็ทำใจไม่ได้เขายังอยู่ในเวียนวนวังวนยังรู้สึกว่าตัวเองบอบบางก็ไปเจอดาวมฤตยูอีกคือความอาเพศโรคภัยไข้เจ็บก็เลยทำให้เขารู้สึกว่าเครียดมากหนักมากคนใกล้ชิดคุณนะคะระวังเขาจะเป็นเรื่องของโรคซึมเศร้า ระวังว่าตัวเขาจะอ่อนแรงอ่อนกำลังนะคะป่วยไข้ไม่สบายหรือรู้สึกว่าศักยภาพของเขาลดลง นะคะอันนี้คือคู่ครองหรือหุ้นส่วนถ้าคุณมีคู่คุณรักกันดีคุณต้องดูแลในยามที่เขาเจ็บป่วยนะยามที่เขาหมดแรงยามที่เขาหมดโอกาสนะในการทำมาหากินก็ได้หรือเขาแบบว่ารู้สึกว่าไม่ค่อยสบายใจก็ต้องคอย support กันด้วยนะรวมถึงดูแลรักษาสุขภาพของคุณแม่ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ก็รับฟังคำทำนายกันไปแล้วนะคะสำหรับ ทุกๆราศีนะคะว่าดาวมฤตยูเนี่ยมาส่งผลอะไรกันกับคุณแต่คุณรู้หรือเปล่าคะว่าในปี 2566 เนี่ยนอกจากดาวมฤตยูแล้วนะก็ยังมีดาวพฤหัสดาวเสาร์ดาวราหูซึ่งเป็นดาวรายปีทั้ง4ดวงอ่ะโคจรย้ายทั้ง4ดวงนะซึ่งเหตุการณ์แบบนี้นะไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆนะ ในแต่ละปีนะคือมันหาได้ยากมากๆเลยนะคะก็เลยจะทำให้จริงๆแล้วใน ปี 66 เนี่ยเป็นปีแห่งการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ของทั้งโลกและรวมถึงดวงเฉพาะรายบุคคลด้วยนะดังนั้นเราจะไม่สามารถดูได้เลยค่ะว่าดาวมฤตยูเนี่ยโคจรแล้วเราจะเกิดอะไรกันกับตัวเราเพราะว่าดาวดวงอื่นๆเนี่ยก็จะส่งผลสัมพันธ์กับเรื่องราวในชีวิตของเราเช่นเดียวกันนะคะดังนั้นแนะนำค่ะสำหรับคนที่สนใจนะที่อยากจะทราบนะคะว่าดาวรายปีไม่ว่าจะเป็นมฤตยูดาวเสาร์ดาวราหูดาวพฤหัสเนี่ยที่โคจรย้ายในปี 66 เนี่ยจริงๆแล้วจะส่งผลนะคะ กับตัวคุณอย่างไรอันนี้ต้องได้มาจากการผูกดวงถึงจะทราบว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะคะ ท่านน่ะโคจรให้คุณหรือให้โทษแล้วส่งผลด้านใดเป็นพิเศษกับคุณหรือไม่นะคะ ถ้าสนใจนะคะทักไลน์มาเลยนะคะ ค่าครูนะคะ599 บาทคุณจะได้เป็นคลิปคำทำนายนะคะ30 นาทีส่งกลับไปนะพร้อมนะคะวิธีการเรียกว่า ทำบุญนะให้เหมาะกันกับดวงนะที่กำลังจะเกิดขึ้นนะกับเรื่องของการยกย้ายของดวงดาวต่างๆค่ะ ขออนุญาตนะคะฝากข่าวประชาสัมพันธ์นะเนื่องจากว่าดาวมฤตยูเนี่ยจะโคจรย้ายมาอยู่ในช่องการเงินของดวงเมืองและดวงโลกดาวเสาร์นะคะโคจรโยกหลังนะในช่องลาภะและดาวราหูและดาวพฤหัสนะคะก็จะโคจรสัมพันธ์อยู่ในราศีเมษนะก็คือในตัวตนของ ดวงเมืองและดวงโลกค่ะชีต้านะคะก็อยากจะเชิญชวนนะคะ ผู้ฟังนะลูกเพจนะมาร่วมทำบุญกันกับชีต้าค่ะนะคะในการทำบุญที่เกี่ยวข้องกับดาวมฤตยูนะถวายโลงศพถวาย ผ้าดิบห่อศพนะทำบุญที่เกี่ยวข้องกับดาวเสาร์นะคะก็คือเรื่องของการซื้อปูนซีเมนต์นะ ในการสร้างพระนะสร้างพระก็คือดาวพฤหัสนั่นเองนะคะก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะมาร่วมกันนะคะทำบุญนะคะกับชีต้านะคะสนใจนะคะทักไลน์ได้เลยนะคะเพื่อขอรายละเอียดเพิ่มเติมค่ะขออนุโมทนาสาธุสวัสดีค่ะ